พยายามนึกค่ะว่าคนไข้ที่จะมาหาหมอตุลนะคะพอมาตอนแรกเนี่ยเขาก็คงจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเขาไม่อยากใช้แว่นเนี่ยหมอตุลจะทำอะไรเขาบ้างนะคะวันนี้หมอตุลก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเราเนี่ยจัดการกระจกตาหรือตาดำยังไงที่ทำให้เราไม่ต้องพึ่งแว่นได้ในการที่เราไม่อยากจะต้องใช้แว่นหรือ contact lens นะคะเราสามารถผ่าตัดได้นะซึ่งในการผ่าตัดนั้นทำได้ทั้งที่กระจกตาและเลนส์แก้วตาแต่วันนี้หมอจะเล่าให้ฟังว่าที่กระจกตาหรือตาดำที่เราเห็นเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะผ่าตัดยังไงได้บ้างนะคะเราก็จะต้องมารู้ว่ากระจกตาหรือตาดำเนี่ยจะเป็นสิ่งที่หักเหของแสงในการที่เมื่อเรามองภาพเนี่ยค่ะจะเกิดการหักเหคนสายตาสั้นลำแสงเนี่ยไม่ได้ตกกระทบที่จุดรับภาพพอดีแต่ตกกระทบหน้าต่อจุดรับภาพทำให้เราเห็นมัวไปนั่นเองนะคะในการที่เราทำเลสิกทำ PRK ทำ ReLEx SMILE จึงเป็นการทำยังไงก็ได้ให้การหักเหของแสงนั้นทำให้แสงตกกระทบที่จุดรับภาพพอดีเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงรูปร่างของกระจกตานะคะสำหรับ PRK นั้นทำอย่างไร PRK ก็จะปรับแต่งด้วยเลเซอร์ที่ชื่อว่า Excimer Laser ปรับแต่งในคนสายตาสั้นนั้นก็จะเจียระไนให้รูปร่างของกระจกตา แบนลงเมื่อแบนลงแล้วนะคะโฟกัสก็จะตกที่จุดรับภาพได้พอดีแล้วเลสิกล่ะทำยังไงเลสิกเนี่ยขั้นตอนมันจะมีมากกว่า PRK ขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นคือขั้นของการเปิดฝากระจกตาหรือเปิด flap นะคะเราจะเปิดฝากระจกตาจากนั้นก็เจียระไนด้วยเลเซอร์โดยใช้หลักการเดียวกันคือ Excimer Laser เจียระไนปรับรูปร่างถ้าในสายตาสั้นก็ทำให้กระจกตาแบนลงภาพก็จะถูกการหักเหของแสงนั้นและมาตกกระทบที่จุดรับภาพหรือ macula พอดีนะคะแล้ว Femto ล่ะ Femto LASIK ก็เหมือนเลสิกทั่วไปเลยเพียงแต่ขั้นตอนแรกที่แตกต่างกันคือการเปิดฝากระจกตา FemtoLASIK นั้นจะ modern ขึ้นมาหน่อยเพราะใช้เลเซอร์สอง step step แรกคือเปิดฝากระจกตาด้วย femtosecond laser ซึ่งการเปิดฝากระจกตานั้นมีผลกระทบต่อรูปร่างน้อยแต่ผลกระทบของรูปร่างนั้นเกิดจาก Excimer Laser ที่เจียระไนรักษาสั้นยาวเอียงได้และสุดท้ายคือ SMILE หรือ ReLEx SMILE ที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคใหม่ใช้ Femtosecond Laser เจียระไนกลางกระจกตาให้เกิดรูปร่างที่เรียกว่า lenticule lenticule จะเป็นสิ่งที่กำหนดค่าสายตาและหมอก็จะทำการคีบ lenticule ออกผ่านแผลสองมิลลิเมตรอันนี้ก็จะทำให้ลักษณะของกระจกตานั้นถ้าเป็นสายตาสั้นก็แบนลงในการรักษาสายตาในปัจจุบันนั้นสำหรับ ReLEx SMILE รักษาสายตายาวได้แล้วแต่ยังไม่ได้ครอบคลุมทั้งโลกนะคะจะเกิดขึ้นในบางประเทศเท่านั้น หากเราสงสัยว่าการเปลี่ยนแปลงของกระจกตานั้นการผ่าตัดนั้นทำได้อย่างไร โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการใช้เลเซอร์ อาจจะเป็น Excimer Laser หรือ Femtosecond Laser ในการสร้าง lenticule จากนั้นก็จะทำให้เกิดการปรับรูปร่างนั่นเอง ถ้าสายตาสั้นรูปร่างของกระจกตาแบนลง ถ้าสายตายาวก็จะนูนขึ้น ทำให้การหักเหของแสงตกลงที่จุดที่ควรจะเป็นและทำให้เกิดความชัด และนี่ก็คือวิทยาศาสตร์ของการรักษาสายตานะคะ ว่าบนกระจกตานั้นเราทำสิ่งใดได้บ้างที่เมื่อเปลี่ยนรูปร่างแล้วโฟกัสหรือจุดหักเหของแสงนั้นตกที่จุดรับภาพที่ควรจะเป็นพอดีทำให้เห็นชัดโดยไม่ต้องพึ่งแว่นนั่นเองนะคะ